มชรย่อมาจากมหาจุฬา สถานศึกษานำพาเราให้เรียนรู้ เป็นแหล่งสถาบันตำนานของความเป็นครู เป็นแหล่งความรู้ควบคู่มหาวิทยาลัย สีชม
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ลำพูน เปิดรับสมัครเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ปริญญาโท เปิดรับสมัครเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ภาควันจันทร์ถึงวันศุกร์ พระภิกษุ สามเณร และบุคคลทั่วไปชายหญิง ซึ่งได้รับการรับรองคุณวุฒิทุกหลักสูตรของสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา สกอและสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน กพหลักสูตรที่เปิดสอน คณะพุทธศาสตร์หลักสูตร สี่ ปี สาขาวิชาพระพุทธศาสนา วิชาเอกพระพุทธศาสนา คณะครุศาสตร์หลักสูตร ห้า ปี สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน วิชาเอกสังคมศึกษา คณะสังคมศาสตร์หลักสูตร สี่ ปี สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์หลักสูตร สี่ ปี สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คุณสมบัติของผู้สมัคร เป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า ภาคเสาร์อาทิตย์เฉพาะผู้ที่มีงานทำ สำหรับบุคคลทั่วไปชายหญิง หลักสูตรที่เปิดสอน คณะสังคมศาสตร์ เรียนจบตามหลักสูตรภายใน สาม ปี สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คุณสมบัติของผู้สมัคร เป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า อายุไม่เกิน สี่สิบ ปี สามารถกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาหรือกยศได้ เอกสารประกอบการรับสมัครปริญญาตรี สำเนาเอกสารสำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า สอง ชุด สำเนาทะเบียนบ้าน สอง ชุด สำเนาหนังสือสุทธิ สำเนาบัตรประชาชน สอง ชุด รูปถ่าย หนึ่ง นิ้วหน้าตรง สี่ ใบ ค่าสมัคร หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สู้เพื่อสีชมพู
เปิดรับสมัครเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโท ภาคปกติและภาคเสาร์อาทิตย์สำหรับบุคคลทั่วไป ชายหญิง หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ หลักสูตร สอง ปี คุณสมบัติของผู้สมัครเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ทุกสาขาวิชา เอกสารประกอบการสมัครปริญญาโท ภาคปกติและภาคเสาร์อาทิตย์ สำเนาเอกสารการสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สอง ชุด สำเนาทะเบียนบ้าน สอง ชุด สำเนาหนังสือสุทธิ สำเนาบัตรประชาชน สอง ชุด รูปถ่าย หนึ่ง นิ้ว หน้าตรง สี่ ใบ ค่าคู่มือ สองร้อย บาท ค่าสมัคร สามร้อย บาท สมัครเข้าศึกษาต่อตั้งแต่เดือนมกราคมถึง สามสิบ เมษายน ที่วิทยาลัยสงฆ์ลำพูน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หมู่ สอง ตำบลต้นธง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน โทร ศูนย์ ห้า สาม ห้า หก สาม หนึ่ง หก สาม หรือ ศูนย์ แปด หก หก สี่ เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า ดับเบิลยู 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 ดอท mculp ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแ mculph
เพื่อสิงห์ชมพู
พุทธศาสตร์รวมใจให้เป็นหนึ่ง ชมพูซึ้งสัญลักษณ์ประจักษ์ศรี มหาจุฬาลำพูนสร้างคนดี เพื่อศักดิ์ศรีพุทธศาสตร์ประกาศไกล
ลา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  ลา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  ลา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  ร่วมแรงใจ สัมพันธ์น้องพี่ พัฒนาสามัคคี ชาวเรานี้มจร.